นี่ครับ อาหารที่แม่ทำนะ วันนี้ โอ้ มาดูมีข้าวเหนียวเปียกด้วย โอ้โห อย่างหิว ก่อนอื่นต้องกินซาโน่ก่อน นิดนึง ดูแม่ทำดิ อืม สุดยอด แต่แม่ไม่อยู่กินนะ ให้กินเอง ให้กินคนเดียว กินซาโน่ก่อนนะ เพื่อสุขภาพผิวและก็ข้อกระดูกนะครับ และช่วยให้หน้าเด็กด้วย ลงมือ อืม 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 คือดีตรงนี้แหละ อืม อืมอร่อยอ่ะ อุ้ย มัน อืมอร่อยอ่ะ อุ้ย มัน